สวัสดีครับ นี้เราจะมาเปิด Secret Lair Drop Series Imaginary Friends นะครับ Traditional Foil Edition นะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ เอาซองมีตำหนิมาเปิดนะ ดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ ใบปิดก็เหมือนเดิมนะฮะแดงกิ้วนะครับ แล้วก็ ลายเดิมนะฮะ ลายที่เคยมีแล้วนะ โอเค มาดูกันว่าได้อะไรบ้างครับ มาถึงก็ Matter Reshaper นะครับ ถ้าแกะก่อนหน้านี้ก็โอเคนะ แต่ตอนนี้มัน โดน reprint ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่การ์ดที่มา Secret Lair ปุ๊บก็จะโดน reprint ในไม่ช้านะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีคนเลี้ยงปลานะฮะ ทูตตี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบ art แบบ ออกแนว horror นิดหน่อยนะ Matter Sharper นี้เป็นเอลดาซี่นะครับ ไล่3นะเราก็จะบอกว่าเมื่อตรงนี้ตาย จะ review top card ของ library เรานะครับ เราสามารถที่จะ เอาการ์ดใบนั้นลงมาในสนามได้ครับถ้าเกิดมันเป็น permanent ที่มี mana ที่มีค่าร่าย3หรือน้อยกว่านะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เอาขึ้นมือนะครับ ถ้าตายก็เหมือนได้การ์ดเพิ่มหนึ่งใบนะครับ ถ้าเป็น permanent ก็ร่าย3น้อยกว่าก็เอาลงมาได้เลย ส่วนทูตตี้นี้จะมี partner กับเปอร์นะครับ Imaginative Rascal นะครับ ตัวนี้จะไล่4นะฮะได้1-1 Illusion เมื่อเราจั่วนะครับ จะ put 1-1 counter ใส่ทูตี้นะครับ แล้วก็ เมื่อทูตี้ออกไปจาก Battlefield เราจะจั่วการ์ดตามจำนวน เม็ดเคาน์เตอร์บนตัวทูตี้นะครับ ต่อไปเราจะเปอร์นะฮะ นี่ครับเปอร์นะครับ Imaginative Rascal นะครับ ก็จะเป็นชุดตามชุดเลย นะ Imaginary Friend นะครับ เพราะว่าเหมือนในเรื่องก็คือไอเปอร์เนี่ยมันมี Imaginary Friend เป็นทูตี้นะฮะ ก็ลาย3นะครับ ได้1-1เหมือนกัน แล้วก็จะมี partner กับทูตี้นะครับ คือเวลาเล่น Commander ก็สองนี้ก็อยู่เป็น partner กันนะครับ มีเหมือนมี Commander 2ตัว แล้วก็ถ้าเกิดมี counter put ใส่ permanent ของเราครับ ของทีมเรา เพราะในช่วงBattleborn ของชุดพวกนี้นะครับ มันจะเป็นแบบเล่นเป็น Two Head นะฮะ Two Head Giant สู้กันนะครับ Your team ก็เหมือนกับ partner เรานะอีกคนหนึ่ง นับ2บอร์ดเลยนะครับ เราก็จะ put that many +1นะครับ ตามจำนวนตาม Those kind นะครับ ก็คือตามชนิดของ permanent นั้นใส่ permanent นะครับ kind ของ counter นะครับ ใส่ permanent ก็คือถ้าบวก1ก็จะได้บวก2ครับ บวก2จะเป็นบวก3นะฮะ บวก4เป็นบวก5นะครับ บวกทีละ1นะครับ ไม่ได้เบิ้ล และก็จบที่ Gitok Monster นะครับ กบนะฮะ จะ initiate ได้5ได้6 6 deathtouch ก็ upkeep ต้อง sac Gitok หรือว่าเราจะ sac land แทนนะฮะ เราสามารถที่จะเล่น land เกินได้นะครับได้1ใบ แล้วก็เมื่อ land ลงมาในตก graveyard ได้จั่วนะครับ คือทุก turn จะได้จั่วจากการ sac land ให้กบกินนะฮะ แล้วก็ของแถมนะฮะ อาจจะเป็นช่วง sliver เหมือนเดิมนะฮะ Gale Rider Sliver นะครับ อันนี้เป็น sliver สมัยใหม่นะครับ จะแจกแค่คน แจกแค่เจ้าของนะครับ เหมือนกับ ไม่รู้ว่าเมื่อเราลงจะต่อหรือเปล่า แต่ว่าชุดที่แล้วเปิด Secret Lair จะได้ตัวคล้ายกันนะ แต่ว่าเป็นรุ่นเป็น sliver แบบเก่านะครับ ที่จะแจกให้ sliver ทั้งบอร์ดนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้จะให้แค่เราคนเดียวนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ แค่นี้แจกคนเดียวแจกเหล้าอันนี้แจกบอร์ดนะฮะ เอาจากชุดที่แล้วมาให้ดูเฉยๆครับ เป็น reference นะครับ โอเค ก็จบแล้วกับการเปิดกล่อง เอ้ยไม่ใช่สิ่งนี้เป็นซองนะ เปิดซอง Secret Lair Imaginary Friend นะครับ เพื่อนในจินตนาการนะฮะแล้วก่อนจากกันเหมือนเดิมนะครับ แจกโค้ดเอลเดนนะครับ เอาไป6ซองในเอลเดนในเกม Magic Arena นะครับ โอเคพบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็เรียบร้อย สวัสดีครับ